สุดยอดกุนซือยุค สองพัน กุนซือสมองเพชร เป๊ป กูดิโอลา เป๊ป กูดิโอลา ชื่อนี้ถ้าพูดถึงแฟนบอลอย่างเรา น่าจะรู้จักผู้จัดการทีมคนนี้เป็นอย่างดี เนื่องด้วยเป๊ป กูดิโอลา มีการจัดการทีมและแผนของทีมได้เป็นอย่างดี แผนการเล่นที่ดูแล้วน่าสนใจ ดูแล้วเพลิดเพลินต่อผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง เราจะชินกับแผนการเล่นที่ครอบครองบอลบีบใส่คู่ต่อสู้ แบบชนิดที่ว่าหลังจบเกม สถิติการครองบอลของทีมจะมากกว่าคู่ต่อสู้แทบทุกนัดเลยก็ว่าได้ แต่กว่าที่เป๊ป กูดิโอลาจะได้รับฉายาว่าเป็นกุนซือสมองเพชร เขามีเส้นทางอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go เป๊ป กูดิโอลาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่เมืองซานเปดอร์ บาร์เซโลนา แคว้นกาตาลุญญาของประเทศสเปน ซึ่งในสมัยค้าแข้งเป๊ป กูดิโอลาได้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ถือได้ว่าเป๊ปนั้นเป็นกองกลางตัวหลักของบาร์เซโลนาชุดที่เขาลงเล่นเลยทีเดียว และเป็นขุนพลตัวหลักในชุดที่พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพครั้งแรก ในสมัยที่โยฮันครัฟเป็นกุนซืออีกด้วยหลังจากที่เป๊ป กูดิโอลาได้แขวนสตั๊ดไป เขาได้รับงานเป็นโค้ชให้กับทีมบาร์เซโลนาทีม บี ในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด จนถึงปี สองพันแปด บาร์เซโลนาชุดใหญ่ได้ประกาศว่าเป๊ป กูดิโอลาจะเข้ามาเป็นกุนซือแทนที่ของแฟรงค์ไลการ์ดซึ่งในฤดูกาลแรกของเป๊ป กูดิโอลาในฐานะผู้จัดการทีมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด สองพันเก้า ทีมบาร์เซโลนาของเป๊ป กูดิโอลาก็สร้างความยิ่งใหญ่โดยการพาบาร์ซ่าคว้าสามแชมป์ คือแชมป์ลาลิก้า แชมป์โคปาเดลเรย์ และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ เป๊ปยังพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์เพิ่มอีกสามรายการ คือแชมป์โคปาเดเลสปัญญา แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และแชมป์ยูฟ่าคัพ หรือแชมป์สโมสรโลก ทำให้เป๊ปได้เป็นผู้จัดการทีมที่สามารถคว้าโทรฟี่ถึงหกถ้วยกับการแข่งขันภายในปีเดียว และเป๊ปก็ได้อำลาบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบสอง หลังจากจบฤดูกาล โดยมีผลงานการคว้าแชมป์รวมทั้งหมด สิบสี่ ถ้วย กับทีมบาร์เซโลนา หลังจากนั้นในปี สองพันสิบสาม เป๊ป กูดิโอลาก็ได้รับงานเป็นกุนซืออีกครั้ง โดยเป็นทีมบาเยิร์นมิวนิกในลีกบุนเดสลีกาของเยอรมัน และเป๊ปก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน สาม ปีซ้อน และแชมป์ ดี เอฟ เอ โพคาวอีก สอง สมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก หนึ่ง สมัย ก่อนที่เป๊ป กูดิโอลาจะอำลาทีมไปในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นในช่วงต้นปี สองพันสิบหก เป๊ป กูดิโอลาก็ได้ย้ายเข้ามาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษกับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งนี่ก็อาจจะพูดได้เลยว่าเป็นยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทัพเรือใบ โดยการอัปเกรดจากทีมกลางตารางขึ้นสู่ทีมท็อปโฟร์ของลีกเมืองผู้ดี และน่าจะเป็นทีมที่ติดท็อป ห้า ของโลกที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดอีกด้วย โดยที่เป๊ป กูดิโอลาพาทีมทัพเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ทั้งหมด สิบ รายการ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย และได้สร้างประวัติศาสตร์ในปี สองพัน พันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด โดยการที่พาทัพเรือใบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนในฤดูกาลเดียว ซึ่งเป็นทีมแรกที่สามารถทำได้ ต่อด้วยแชมป์ อี เอฟ แอล คัพอีก สี่ สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีก สอง สมัย ซึ่งเป๊ปถือว่าเป็นกุนซือที่คว้าถ้วยรางวัลมากที่สุดในยุคปี สองพัน โดยเป๊ป กัวร์ดิโอล่าคว้าแชมป์ในการเป็นผู้จัดการทีมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ถ้วย และนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของผู้ชายที่ชื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่า